สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับวันนี้เรามากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ZX10R นะฮะ ปี 2016 คันนี้กันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญตอนนี้นะครับพวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คันครับ ร้านพี่ตีมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ1 เดือนเต็มเราการันตีรถทุกคันเลขไมล์แท้นะครับไม่มีกรอไมล์นะฮะเอาละครับเดี๋ยวพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมาโอ้เดี๋ยวพี่ตีขอปรับสักครู่เดียว นี่ครับรถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา 2,112 กิโลเมตรแท้เลยนะฮะ นี่นะครับโอ้โหสภาพเหมือนใหม่ ปุ่มไมแฮนด์เดิมปลอกแฮนด์เดิมๆนี่ครับประกับไฟฟ้าเดิมนะครับมือคลัตช์เดิมๆสวยใสมากๆกุญแจคันนี้ครับให้มาครบถึง2ดอกนะครับแผงคอสวยมากๆทั้งบนและล่างเลยนะครับเห็นไหมครับหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันเลยครับนี่ฮะมือเบรกไม่มีคดไม่มีงอนะครับ โอ้สภาพสวยเหมือนใหม่ไม่มีตำหนินะครับสีเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังน้ำมันสวยใสนะฮะนี่คันนี้มีการถังมาให้ด้วยนะครับ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับนี่ไม่มีขาดไม่มีรูนะครับรวมถึงเบาะซ้อนเช่นกันนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของด้านหน้าครับคันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับจาก MRA นะฮะนี่นะครับ นะครับแล้วอุปกจกแต่งจาก Lightech โคมไฟหน้าเดิมสวยใสมากๆนะครับชุดแฟริ่งแนบสนิทชิดทุกจุดเลยนะครับ บังโคลนหน้าเดิมสวยนะครับนี่คันนี้เป็นยางหน้าเดิมนะครับยางหน้าหลังเดิมนะครับติดรถมาจากศูนย์นี่คือ 2,000 กิโลเมตรแท้ จานเบรกด้านหน้าครับแทบไม่สึกเลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยใสนะครับไม่มีรอยเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหนะครับปั๊มเบรกนะครับคาลิปเปอร์เบรกล่างนะครับจาก Brembo M4 เดิมๆติดรถมาเลยครับการหม้อน้ำแต่งจาก Evotech เห็นไหมครับ คอท่อด้านหน้าครับโอ้โหสวยใสบ่งบอกถึงระยะไมล์นะครับอกล่างเดิมสวยแนบสนิทนะครับสติ๊กเกอร์เดิมทั้งคันนะครับ กันลมด้านข้างนะครับจาก Evotech นะฮะแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ น็อตเดิมทุกตัวครับไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวฝาปิดนะครับน้ำมันเครื่องก็เป็นของแต่งด้วยเช่นกันและที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับพักเท้าแต่งนะครับจาก GILLES tooling นะครับนี่นะฮะ แล้วสำคัญไปกว่านั้นครับนี่คือท่อแต่งนะครับจาก SC Project เป็นของแท้ครับแบบ slip on นะครับวัสดุเป็นไทเทเนียมแท้เลยครับมาฟังเสียงกันเลยครับ โอ้โหครับเป็นไงบ้างครับอันนี้ขายึดแต่งนะครับจาก Evotech นะครับเป็นไงครับท่านผู้ชม โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ยางด้านหลังก็เดิมๆเต็มๆเช่นกันนะฮะนี่คือ 2,000 กิโลเมตรแท้นะฮะพี่ตีการันตีเลขไมล์แท้เลย ไฟท้ายแต่ง MD ครับมีไฟเลี้ยวในตัวบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะ ศูนย์ตรงแน่นอน ดีครับสวิงอาร์มฝั่งขวาสวยๆครับไม่มีรอยนะครับแล้วก็นี่พักเท้าฝั่งซ้ายจาก Gillette เช่นกันไม่มีรอยนะครับระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกติ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มเลยนะครับท่านผู้ชม นี่กันล้มด้วยเช่นกันนะฮะนี่หน้าเครื่องแห้งๆใสๆ 2,000 กิโลเมตรแท้ๆนะครับ โอ้โห นี่ครับ สวยงามมากๆจานเบรกด้านหน้านะครับเต็มๆครับบ่งบอกถึงระยะไมล์คันนี้ครับ 2,000 กิโลเมตรกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยๆครับไม่มีรอยหินเลยนะฮะ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะฮะอยู่ที่ 95% นะครับส่วนรายละเอียดนะครับราคารถของแต่งและเงินดาวน์เงินผ่อนก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามมันได้เลยครับ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่ ที่สำคัญครับตอนนี้พี่ตีมีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์แล้วก็รับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับสุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ